นั่นนะครับปูนขึ้นแล้วครับปุ่นครับโอ้ ปาโถ อ้าพี่น้องครับรอบนี้เขาสองตัวเลยครับพี่น้องครับ โอ้
ย้อนเหตุผลที่เราสองคนมันบ่
คนนะครับ ติดสองตัวเลยพี่น้องนะแค่นั้นครับ
แรกๆไอ้ก็อยู่ได้บ่ได้คิดอีหยังผ่านไปนานๆหัวใจไอ้ก็เริ่มห่วงหา
โอ้หมานหมานครับ
สิขอ
กระโห้เขารอบเดียวสองตัวพี่น้องนะ
เข้ามาตอนเสียดายเวลาน้ำตาไอ้มันก็ไหลซึมๆน้องก็คงสิลืม
เบิ้งครับเบิ้งครับครับพี่น้องมาเบิ้งแพ้นี่ครับพี่น้องนะครับ โอ้โหย ลากหยังเขาว่าพี่น้องนะฮะ เอาละครับ โอ้ ตอนนี้ปลาไงกำลังขึ้นพี่น้องนะฮะ เบิ้งรอบนี้กันครับนี่ครับ โอ้ยจะบอกว่าทีเดียวนี่ครับนี่ เทีเดียวครับพี่น้องครับเข่าสามพี่น้องมาเบิ้งครับพี่น้อง บ้านเทีเดียวเข่าสามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เอา เอา เบิ้งพี่น้องครับ โอ้โห โอ้ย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 พี่น้องนะปลาจีนหนึ่งกระโหสองครับพี่น้องนะครับ ปลาโถพี่น้องครับ เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งพี่น้องครับ โอ้ยหมานครับหมานเนี่ยเด้อนี่ครับนี่ครับ ปลาโถปลาโถ ปลาจีนกับลักสิบขึ้นครับกระโหเดี๋ยวบ่บ่ทำสิบห้าตัวนึงนะ ตัวนึงก็ประมาณสิบเอ็ดสิบสองได้นะ นะครับปลาโถ เห็นได้หมานคักเสียนะ ปลาโถปลาโถมาใส่แล้วครับไอ้ ศรีละภูมิเรานี่เองนะฮะไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ปลาโถปลาโถปลาโถ
จะจะทิ้นนะจะทิ้น
เจ้าชินพนะโอ้จักหวังปลาอยู่ตัวนี้ <laughs> เบิ่งพี่น้องมาน้ำกันครับ ปลาโถ
สิบโลป่ะ
ครั้งเดียวนะฮะในครั้งเดียวนะครับ โอ้โห นะ
บอกว่าหัวแหไปตั้งแต่ก่อน
เอาให้ไอ้แล้วปลดตะวันครับพี่น้องตอนนี้กำลังพื้นแหวครับ
ยิ่งมาปลายิ่งปลามา ถามเลยว่ะ
สามแต้มเลยนะฮะรอบเดียวนะครับ
ยายายกขึ้นมึงอ่ะ กูจะให้หุ่นมึงแม่ยา
เอาละครับตอนนี้มันปลดปลาแล้วกันครับพี่น้องนะ
หาปลาก็ได้ปลาเลย ยายายกขึ้นกัน
ครับพี่น้องครับ
ยกขึ้นยกขึ้นยามึงอ่ะ โอ้ยแสนโจ้ โซ่แม่โซ่แม่ โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยมั้ย
อ๋อ
เออ
พูดนะครับ
ยกขึ้นยามยกขึ้นนะ
บาทเดียวสามตัวเลยครับเดี๋ยวไปซอยขึ้นมาครับว่างันเบิ้งครับพี่น้องโอ้โห ปลาโตปลาโตเบิ้งครับพี่น้องครับ เอา
เอาตัวนั้นแหละไปสร้างตัวเดียว
อุ้มสามตัวเลี้ยงกันเลยครับแห่งสีดีได้แห่งสีงามนะครับ
อันบอกหมูหมูหมู
เออ
โอ้ หมู
โอ้โหนะฮะ อ่ะ
เสียก
ตัวนี้ส่งเข้าประกวดได้เลยครับนี่ครับส่งเข้าประกวดเลยนะ
เชือกเชือกยวนสายขั้นใดยวนนั่นแม่ นี่สายขั้นใด
เขาทีเดียวสามตัวพี่น้องโอ้โหโอ้ยไปหมันกับมันเนี่ย นะครับ
คนมันเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดโตปาดโตปาดโตปลาพี่น้องนะฮะ โทษนะครับ โทษนะครับหมานหมานหมานนะครับจากเสียรภูมิกับทีมอยู่บ้านเชียงใหม่ครับมานำกันครับพี่น้องครับนะฮะ เจ้าทินเจ้าทินนะครับ อ๋อ บรรยากาศตอนนี้กำลังฮือฮาเลยครับเพราะว่าติดปลาหลายครับตอนนี้ครับปลาใหญ่นะครับปลากระโหนะครับขึ้นหลายครับ มือฮากันเลยนะตอนนี้นะฮะ ปลาโต
โอ้หมันครับพี่แหหมัน
จังหวะแหหมานครับจังหวะ
ใส่หมันบ่ครับ
สุดยอดหากินใส่หมานตลอดป่ะครับนี่แหละครับ โอ้
รางวัลตลอด ไปสั่ง
หมายว่าส่งปลาเขาประกวดรางวัลในคณะมันกลับบ้านนะครับพี่น้องนะครับ <laughs> เออ อ่าตอนนี้ก็กำลังเดี๋ยวไปเขาประกวดหนึ่งตัวนะฮะดูแล้วนะฮะ
มันยาว เขาเจ้ายาวตัวเขา ยาว มันยาวขึ้นตัวนี้อ้วน ตัวนั้น ยาวเหมือนไปกว่า
แค่เดียวสามตัวเลยน่ะแม่นบ่เออ
ดังเอาดังเอายังไง
<laughs> เบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับปลาเป็นงึดหลายนะครับเขาจะได้เขาคักเขาแนวบาดเทนะ
ได้ลูกกันน่ะ
เขารอบเดียวสามตัววันนี้แม่นะพี่น้องนะครับ
มันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปวางของปฏิปฏิ
อันนี้ปลาอย่างนี้
แล้วเอาแหผมแล้วปลาไป
อันนี้ปลาจีนครับนี่ปลาจีนนะโอ้
น้ำไหลเฮ้ยถ่ายรูปกูเลย
อ่าเนี่ยพ่อนี่หันมาเลยว่า
ไปใส่เสียซะก่อน
เฮ้ย
<laughs>
ตึกแห
อ่า
ใส่เสียแม่มอย่าง
ได้ปลาจีนใหญ่นะครับ
เข้ากล้องเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหใหญ่อีกครับพี่น้องคุณนะครับเอา
หัวหน้าเข้ากล้องแล้วคุณหัวหน้าเข้ากล้องแล้วคุณ
โอ้
อย่างข้าวป่าเลย
จำเขาพากัน
นะครับโอ้โห คักคักคักเลยครับทีมนี้ครับ
เออไม่ใช่กล้องวาดแค่แค่
สุดยอดสุดยอดทีมนี้ครับ อ๋อไปไปสั่งไปสั่งไปสั่งพี่น้องนะฮะ
วาดกล้องเนาะ
ตัวนี้ไม่ต้องไปแล้วตัวนี้
<laughs>
บ่เกินแปดโล
อ่ะสุดยอดครับทีมนี้ครับเขาทีเดียวสามตัวพี่น้องนะฮะ โอ้เก่งเก่งเก่งแห่เป็นเก่งอีหลีครับพี่น้อง ครับ